แอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลินเบด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์รวมถึงท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดรวมถึงบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดกิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังกิวเจิ้นอีชี่ครีมย้อมผมออดาร์ครับปิดผมขาวภายในห้านาทีบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินและแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
มาถึงยกนี้นะครับทางด้านของเสาโทปรับมาเป็นมวยขวาธรรมชาติแล้วนะครับเอาละครับแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับโอ้โหเพราะว่าทางด้านของปืนกลนี่เขาดักสาดแข้งซ้ายสกัดเอาไว้ครับตอนนี้ดูว่าทางด้านเสาโทนี่เริ่มจะขยับเริ่มจะแรงเข้าหาแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าอยู่นอกนี่โอ้โหดูว่าจะช้ากว่านะครับแข้งซ้ายของปืนกลนี่ถึงก่อนครับ
อ้าวมาดูนะครับขวาน้ำเงินน่ะฝ่ายแดงปืนกลโอ้โหซ้ายธรรมชาติเลยต่อยในรายการศึกวันทรงชัยมาโดยตลอด นะซ้ายล้วนๆส่วนเสาโทก็เฮียมอนะครับเป็นมวยดาวโรดฟอร์มสด มีทุกลูกว่างั้นเถอะ ก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอ่ะเป็นมวยขวา อายุมากกว่ากันสองปีนะครับฝ่ายแดงยี่สิบห้าน้ำเงินยี่สิบสาม มวยชุดนี้เนี่ยโหน้ำหนักร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยโอ้ไม่มีใครเกินนะชั่วโมงเพชรชอชั่วโมงนะครับ
ครับ
สุดๆของมวยว่างั้นเถอะนะอ่า
ครับ อือหืออ่ะ นี่ครับแต่ว่าตอนนี้มาดูยอดมวยในยุคปัจจุบันแล้วครับปืนกลตอสุรัตน์มหานี่ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับเป็นเจ้าบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของลูกศิษย์ของเชฟพันล้านมหาศิษย์เชฟบุญธรรมเสาโทอือหือตอนนี้ยกสองมหาประเภทจังหวะ ไอ คิว สูงครับมวยคู่นี้ ลื่นลื่นลื่นไม่มีอะไรครับ
โอ้โหดูว่าวันนี้ทางด้านของ ปืนกลนะครับมานิ่งเหลือเกินนะครับไม่มีตกใจเลยแล้วก็ดักเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับสร้างปัญหาให้กับเสาโทพอสมควรนะครับเรียกว่าพอเสาโทขยับจะเตะขวานี่โดนเขี่ยล่างก่อนแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายเอาละครับตอนนี้มาชิงจังหวะออกกันยังไม่รีบร้อนทั้งคู่นะครับดูว่าเสาโทเองนี่ก็พยายามจะขยับพยายามจะเบียดเข้าหาออกเข้าไปสาดแข้งขวาเหมือนกันครับ
แม่รายการนี้คนดูทั้งเมืองสจหลายปราจีนก็ชม ประธานวอก็ดูนะครับ แล้วก็อุทัยทัพภาษานะครับตอนนี้เป็นที่ปรึกษา เอส เค ชาวเลด้วยแล้วก็ณัฐพัฒน์ศินีอาสารผู้บัญชาการผู้บัญชาการเรือนจำนู่นทางใต้นี่ชมรายการนี้บอกชอบมากชอบมาก
ครับเรียกว่าแฟนๆให้การต้อนรับทั่วประเทศแล้วครับทุกเย็นวันศุกร์หกโมงเย็นเจอกันครับ ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ มวยมันวันศุกร์นี่ครับ จัดยิ่งใหญ่ตลอดตอนนี้หมดยกที่สองครับ สอด บาย เจ เจ ครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับเคลือบแก้วลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการครับโทรไปที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ตองศูนย์ ตองหนึ่ง แล้วก็ห้านะครับรวมถึง Petchyindee อะคาเดมี่สาสกุลยิมอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจาก Petchyindee อะคาเดมี่ขอขอบพระคุณครับ
เริ่ม
นี่นะครับแค่คู่รองนะครับคู่นี้แค่คู่รองนะเดี๋ยวเราคู่เอกนะครับคู่เอกนี่แสงมณีกับปีตันนี่คู่คู่นี้คู่รองเอ้า
เริ่มมายกที่สามนะครับทางด้านของเสาโทมียาฉีด สองแสน บาทนะครับโอ้โหแต่ว่าพลาดโดนศอกของทางด้านปืนกลไปแล้วนะครับตอนนี้พยายามเบียดปล้ำในแล้วครับตอนนี้ทางด้านของเสาโทเอาแล้วครับพอปั้มได้แทงได้นี่เสียงเชียร์นี่ก็หึ่มเลยครับ
แม่ ต้องเดินเร็วแล้วอ่ะเสาโทโดนศอกอีกแล้ว แม่เป็นคนแกตั้งโต้แล้วประสบการณ์ชั่วโมงนี่ไม่ต้องห่วงอายุมากกว่าสองปีด้วยยี่สิบห้าน้ำเงินเสาโทสองแสนนะไม่ใช่เสาอย่างเดียวเสาโทแล้วสองแสนด้วยเอ้า
โอ้โห
นี่นี่สองแสนด้วย
นี่ครับอ้าวดูครับอาชีพมาแล้วครับเสาโทโอ้โหแต่ว่านี่ครับเมื่อกี้เห็นแลกศอกกันถ้าเกิดมีแผลแตกครับแอนตาซินครับโดยในห้างวินัยวีระภุชงค์มอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันครับโอ้ยศอกมาอีกแล้วแต่ถ้าเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับรับไป หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางในห้างวินัยวีระภุชงค์มอบ สามหมื่น บาทเลยครับขอบคุณแอนตาซินครับผู้สนับสนุนมวยไทยมาโดยตลอดครับ
โอ้ มาแล้วครับตอนนี้ทางด้านของเสาโทพยายามจะเบียดปล้ำในโอ้โหมาทางด้านของปืนกลนี่ดักสับศอกซ้ายนะครับเรียกว่าโดนไปหลายทีแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับตอนนี้ยิ่งโดนก็ไม่สนแล้วนะครับอัดฉีดอยู่ สองแสน บาทนะครับทางด้านของเสาโทพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าทั้งหมัดทั้งศอกนี่แลกด้วยแล้วครับตอนนี้
อ้าวชนตลอดไม่ชนไม่ได้นะเสาโทนี่ช้ากว่ากิ๊กนึง ต้องเดินชนแล้ว นะสองแสนด้วยนะครับอาชีพแกแกเน้นและเลือกต่อยคู่นี้มีโอกาสทั้งคู่นะพลาดก็ลำตัวเอากันคอก็ได้ นี่ปืนกลกาดไม่ตกสายล้วนๆนะครับประสบการณ์เยอะ เอาออกข้างไปนิดนึงเอาเลือกเอ้าเสาโทในเอ้าฟันไป เอาชนอีกแล้วหาเรื่องอย่างเดียวนะครับเสาโทเตะยัดแหมโดนกระตุกเสือลมอีกแล้ว
โอ้โหแม่จะมาจะมาครับไม่เป็นไรว่ากันใหม่ว่ากันต่อเสาโท ถูกส่งครับมาต้องชวนทะเลาะ บี้เข้าไปบดเข้าไปตีเสาโทตีเออกรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นี่เรียกว่าเร้าใจจริงๆนะครับเพราะว่าเสาโทนี่พยายามเบียดปล้ำในตีเข่าโอ้ยเอาละครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายแล้วก็ศอกซ้ายของปืนกลนี่ไม่ธรรมดานะครับสร้างปัญหาพอสมควรนี่แหละครับพอพูดเสร็จนี่โดนเลยนะครับ อ้าวกรรมการนับครับ
หมดยกพอดีนับแปดนับแปดก่อนเอาเข้ามุมเข้ามุมไป
สุดพิเศษนะครับรับประกันเครื่องยนต์
อ่า
แปด ปี รับประกันตัวถังปลอดผุอีก สิบ ปีด้วยกันครับ Toyota K Motor โทรไปที่ ศูนย์สอง ครับ หกหกสอง หกห้าห้าห้า จาก Toyota K Motor ครับ
ยังมีเวลานะครับอีกสองยกนะครับให้ทางด้านของเสาโทนีได้ลุ้นนะครับ ห้าแสน บาทนะครับเงินอัดฉีดตอนนี้ออกมานี่พยายามจะเบียดต่อยหมัดฟันศอกสู้เหมือนกันโอ้แต่ว่าปืนกลนี่วันนี้ดูรัดกุมแล้วนะมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้พยายามออกแข้งต่อยหมัดบวกเอาไว้ตลอดครับ
เวลานี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอ่ะเสาโทห้าแสนนะธรรมดาที่ไหนครึ่งล้านแล้วนะเอาแกก็เลือกแล้ว โอ้โหยังวัดดวงกันนะเนี่ยโอ้เอาเหอะเข้าใกล้มาเรื่อยเสาโทเอาปืนกลออกไปออกไปโอ้โหมาโดนอีกแล้วแกช้ากว่าต้องเดินนะครับเพราะปกติเนี่ยเสาโทก็เป็นมวยตั้งรับวันนี้ต้องเป็นฝ่ายเดินเพราะว่าปืนกลไกลเร็วแล้วก็ตีนซ้ายก็ดีด้วยนะครับ
ครับโอ้โหแต่ว่ามาเกมจุดเปลี่ยนนะครับมันอยู่ที่ปลายยกที่สามแล้วครับไปพลาดโดนศอกหล่นโอ้โดนนับครับถ้ายังไม่โดนนับนี่สถานการณ์ยังคู่ขี้สูสีอยู่เลยเอาตอนนี้มาชักจะเอาศอกมาบวกสู้เลยครับพี่อาลี
เรียกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับโดนนับไปนี่ก็ต้องเอาคืนให้ได้นะครับตอนนี้ทางด้านของเสาโทพยายามเบียดเข้าไปทั้งหมัดทั้งศอกแต่ว่าปืนกลนี่มานิ่งครับมีลูกถีบลูกหมัดแข้งนี่เรียกว่าครบเครื่องจริงๆวันนี้เตรียมตัวมาดีครับเอาละครับถือว่าเป็นงานหนักของเสาโทแต่ก็จะประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นครับ
นี่แหละครับในอดีตก็ยอดเพชรนะครับยอดเพชรเพชรดีอะคาเดมี่เนี่ยนะโอ้โห เป็นมวยที่รวดเร็วมากเลยนะครับทั้งหมัดทั้งตีนในรุ่นนี้ อยู่ในสายของ Petchyindee ด้วยนะครับยุคก่อนๆนั่นนะนะเสียเนาเสียแบน แล้วก็มารุ่น ลูกชายว่างั้นเถอะณัฐเดชเสียโบ๊ทโอ้โหสร้าง ในเรื่องการออกคู่มวยจัดมวยแฟนเติมตลอดนะแล้วก็ทุกวันศุกร์นะครับที่สนามมวยนานาชาตินะครับ ทูโฟร์ยูถ่ายทอดสดให้ท่านได้ชมมวยสนุกมวยมันแล้วก็เร้าใจกันทุกวันศุกร์เลยทีเดียวนะครับ
ครับอันนี้แหละครับแต่ตามสโลแกนเลยครับ เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มเรื่องเชิงมวยไทยนี่หนุ่มโบ๊ทครับดูแลบริหารได้เป็นที่ยอมรับของแฟนๆทั่วประเทศครับส่วนมวยสากลก็พี่ชายครับคุณตังคุณปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์มวยสากลก็สร้างแชมเปี้ยนโลกประดับเมืองไทยมาอย่างช้านานแล้วครับ โดยมีบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนสนับสนุนอยู่ร่วมกับ Toyota K Motor ครับ แต่ว่าตอนนี้ อัดฉีดห้าแสนเดี๋ยวต้องดูครับ หมดยกอัดฉีดจะขยับไปที่เท่าไหร่ครับสำหรับเสาโท
อาวุธมวยในจุกจิกเหลือเกินนะครับทางด้านของปืนกล คอยเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็บวกศอกด้วยเอาละครับเอาละครับมาแล้วไม่สนแล้วตอนนี้ทำท่าจะได้เฮเหมือนกันพอทางด้านของเสาโทออกอาวุธได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์ก็มานะครับมีอาชีพรออยู่
โอ้ย อ้าว
ห้าแสน บาทครับจะทำได้หรือไม่ได้ครับเดี๋ยวมาติดตามกันในยกสุดท้ายครับ
โวเลยไม่ต้องดาวครับซื้อสดเลยครับไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์มาคุณวิเชียรสมภพลุงโลดนี่ครับผู้ใหญ่ใจดีของวงการมวยของเราโอ้แต่ว่าตอนนี้โอ้ปืนกลปืนกล รักเหลือเกินครับพี่อาลี
เรียกว่าต้องรักฉันนานๆแล้วนะครับไม่ยอมโอ้โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนมาแล้วครับเบียดเข้าไปครับตอนนี้เสาโททั้งหมัดทั้งศอกนี่เก่งแน่นเลยโอ้โหปืนกลเองก็เก๋าจริงๆนะครับคอยปล้ำในคุมเกมเอาไว้นะครับไม่มั่วไม่ปะทะด้วยครับ
โอ้
แม่พูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องบอล
ครับ
ปืนกลเนี่ยเขาถูกโฉลกกับมวยมันวันศุกร์นะ
ครับผมอาบีครับ
เออพอมาต่อยที่นี่นี่ดับเด็กๆมาหลายตัวแล้วนะ
ครับ
เออรุ่นใหม่ๆขึ้นมานี่เข้าทางไปหมด
อืม
เออแล้ววันนี้ดูดิ อ้าวดูนะครับ เสาโทนี่ปกติก็โหเหลี่ยมเลิมเนี่ยโหเชิงขาดนะแต่วันนี้มาเผอิญใจร้อนไงพอใจร้อนแล้วก็มาเข้าทางแล้วก็มาถูกนับด้วยอ่ะแต่ว่ามวยนี่ยังไม่หมดยกหมดยกห้าได้นะก็เกิดได้นะน้องบอลนะเออ
ครับ อืม ครับ อ่านี่ครับมาแล้วครับแหมก๊อกสองก๊อกสองเสาโทครับโอ้อัดฉีดมันเยอะเหลือเกินครับ ปืนกลนี่ มาช่วงหลังพอร่างกายเข้าที่นี่โอ้โห เวทสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ้าวอ้าวอ้าว เสียงฮือฮาเสียงฮือฮามาเดี๋ยวก่อนปืนกลอย่าพึ่งโอ้ยแฟนๆหวาดเสียวแล้วครับพี่อาลี
เนี่ยแหละครับประมาทไม่ได้นะครับหมัดมวยนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะศึกมวยมันวันศุกร์ของเราเนี่ยยกสุดท้ายนี่ก็พลิกล็อกกันให้เห็นเป็นประจำเอาละครับไม่ยอมง่ายๆนะครับทางด้านของเสาโท อ่าตอนนี้ยังไงครับเนี่ยสงครามทำท่าจะสงบหรือเปล่าครับ
นี่เลยครับก็ ทุกวันศุกร์นะครับทูยูมวยมันวันศุกร์โอ้ทางหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชนะครับออกคู่มวยมาเร้าใจแฟนมวยทุกนัด นะประธานบริษัทก็เสียเนานะครับ แล้วก็พร้อมทั้งเสียแบนแล้วก็เสียตังโปรโมเตอร์ของมวยโลกด้วยนะครับแล้วก็ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ ซี พี ไก่ย่างห้าดาวแล้วก็นมสดก็ต้องเมจินะครับแล้วก็แอนตาซินเข็มละห้าร้อยบาทยาแก้ไอตราบาเช่ทีมย้อมผมออดาด้วยแล้วก็ฉีดเครื่องปูเซินเจียวหนังศูนย์สองนะครับหกแปดแปด สองสามสองสี่จะซื้อโตโยต้าไปที่โตโยต้าเคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขา แล้วก็อย่าลืมว่าสมกรีตั้งโกจับนะครับสมโอทีนี่แน่นอนที่สุดเลยทีเดียวเอา
ครับ วันนี้ ต้นต้นเบียดกันสนุกเลยครับนี่ทำสัญญา เอ็ม โอ ยู สงบศึกแล้วครับ ก็ตอนแรกโอ้โหลูกเกมมันยังคู่ขี้สูสีอยู่ไปพลาดโดนศอกครับสำหรับเสาโทหมดยกนะครับหมดยกสุดท้ายเดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
นี่เลยครับแม่ มวยวันนี้จัดใหญ่ แล้วก็จะต้องใหญ่ต่อไปเลยนะครับ ทูพยูมวยมันวันศุกร์โดยหนุ่มโบ๊ทณัฐเดชออกคู่มวยมาโอ้ยแฟนชื่นชอบตลอดเลยทีเดียว กรรมการรวมคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ ชูให้แดงนะครับนักมวยทางด้านมุมแดงวันนี้ ก็คือปืนกลตอสุรัตน์เป็นฝ่ายชนะเสาโทสิทธิ์เชฟบุญธรรม พักสักครู่เดียวนะครับ